หลังจากที่ซันนี่ยูโฟหรือนายยานวรุษสุทธิวาฒศิลปินบอยแบนด์ยุค 90 วัย 50 ปี ป่วยเรื้อรังด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษมานานหลายเดือน สภาพร่างกายซูบผอมและเป็นผู้ป่วยติดเตียง จนกระทั่งอาการทรุดหนักและเตรียมจะนำส่งโรงพยาบาล แต่เกิดอาการช็อกหมดสติเสียชีวิตในคอนโดมิเนียม ทางด้านครอบครัวของซันนี่ยูโฟได้เดินทางมารับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อรับศพนำกลับไปบำเพ็ญกุศล ตามพิธีกรรมทางศาสนา โดยกำหนดการจัดที่วัดเหล่าพระราม2 โดยมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ ด้านนายอนันต์หลานชายเปิดเผยว่าทางครอบครัวทราบถึงอาการป่วยของนายซันนี่อยู่แล้ว แต่ไม่ทราบรายละเอียดว่าป่วยหนัก เพราะนายซันนี่ไม่บอกรายละเอียดเรื่องอาการเจ็บป่วย ทราบว่าซันนี่มีอาการป่วยจากไทรอยด์แต่เวลามีอาการป่วยซันนี่จะไม่ค่อยบอกอะไรกับครอบครัว จะบอกก็ตอนที่รักษาอาการหายแล้ว เพราะเขาไม่อยากให้ทุกคนในครอบครัวเป็นห่วง จึงไม่ทราบรายละเอียดว่าคุณซันนี่มีอาการป่วยหนักมากน้อยแค่ไหน
ทั้งไทรอยด์แล้วก็
คือ อาการแกป่วยกระสอบกระแสอยู่แล้วอะครับแต่ว่าแกก็มีอาการเหมือนประมาณว่าเป็นคนที่ รักษาหายแล้วค่อยมาบอกแจ้งคนอื่นอะไรประมาณนี้คือจะเป็นมานานแบบนี้นานแล้วค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่ปกติเวลาพี่ซันนี่เป็นอะไรเขาได้แจ้งญาติไหมคะเล่าให้ฟังอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ความจริงเขาก็เล่านะครับแต่ว่าคือเล่าหลังจากที่
ที่หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วประมาณนั้น
สำหรับผลชันสูตรแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของซันนี่ยูโฟเกิดจากภาวะโลหิตล้มเหลว